หน่วยที่ 8 การปฏิบัติการและการควบคุมทางการตลาด
Marketing Implementation Control.
สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาววรรณกรมังกรแก้วที่
เลข
5 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง1/12 สาขาการตลาดวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคระยอง
วิ เสนอ
อาจารย์ณัฐฤตานรังสี ความหมายของการปฏิบัติการทางการตลาด การนำแผนการตลาดไปบริหารจัดการและดำเนินการจริงให้บรรลุวัตถุประสงค์ 1. การจัดองค์แบบโครงสร้าง
ออก
หน้าที่และความรับผิดชอบให้ชัดเจนเพื่อการทำงานเป็นระบบการจูงใจ
2.
สร้างแรงจูงใจเพื่อเพิ่มทัศนคติและประสิทธิภาพของพนักงานส่งผลต่อยอดขาย 3. ลดความซ้ำซ้อนและขัดแย้ง ทำให้ฝ่ายต่างๆทำงานบรรลุเป้าร่วมกัน 1. การจัดองค์การทางการตลาด
Marketing Organization.
การจัดองค์การคือการกำหนดโครงสร้าง หน้าที่ และความรับผิดชอบของฝ่ายการตลาด 1.1 จัดตามหน้าที่
1.
แบ่งงานตามความเชี่ยวชาญ เช่น ฝ่ายโฆษณา ฝ่ายส่งเสริมการขาย ฝ่ายวิจัยตลาด ฝ่ายกระจายสินค้า ผู้บริหารการตลาดดูภาพรวม เหมาะกับสินค้าที่ไม่หลากหลาย 1.2 จัดตามภูมิศาสตร์ แบ่งตามเขตพื้นที่ ภาคเหนือ ใต้ ตะวันออก และอื่น ๆ ผู้จัดการภูมิภาครับผิดชอบทีมขาย เหมาะกับการกระจายเป็นจังหวัดหรือข้ามประเทศ 1.3 จัดตามผลิตภัณฑ์ต่อแบรนด์ มีผู้จัดการผลิตภัณฑ์แต่ละแบรนด์ เหมาะกับบริษัทที่มีหลายแบรนด์ให้แต่ละแบรนด์โฟกัสการวางแผนและควบคุม การจัดองค์การตามลูกค้าและแบบผสม รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปแบบโครงสร้างที่เน้นลูกค้าและการผสมผสานหลายหลักเกณฑ์เพื่อรองรับความซับซ้อนของธุรกิจขนาดกลางถึงใหญ่ 1.4 ตามประเภทลูกค้าแบ่งตามกลุ่มลูกค้า เช่น ผู้บริโภคทั่วไป กลุ่มธุรกิจ หน่วยงานราชการ เกษตรกร เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมและความต้องการเฉพาะของแต่ละกลุ่ม 1.5 โครงสร้างแบบผสม รวมหลายเกณฑ์ เช่น แบ่งตามสินค้าภูมิศาสตร์ เหมาะกับองค์กรที่มีความซับซ้อนสูง ต้องการความยืดหยุ่นทั้งด้านการตลาดและการกระจาย เพื่อให้การปฏิบัติการมีประสิทธิผล การเลือกโครงสร้างต้องสอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กรและเป้าหมายการเติบโต 2. การจัดหาบุคลากร staff กระบวนการสรรหาและคัดเลือกเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติการทางการตลาด เพราะพนักงานขายและทีมการตลาดเป็นแหล่งสร้างรายได้หลัก การสรรหาที่ถูกต้องช่วยลดต้นทุนการลาออก ป้องกันปัญหาในอนาคต และทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายได้ การสรรหา การคัดเลือกใช้การสัมภาษณ์ การทดสอบ และการประเมินสมรรถนะ เพื่อลดความเสี่ยงจากการจ้างงานที่ไม่เหมาะสม
การฝึกอบรม
พนักงานที่ได้รับการฝึกอบรมดีมีความรู้สินค้าและทักษะการขาย ส่งผลโดยตรงต่อยอดขายและภาพลักษณ์องค์กร 3. การปฏิบัติการทางการตลาด การดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยกระบวนการบริหารที่ชัดเจน ประกอบด้วยการมอบหมายงาน การประสานงาน การจูงใจ และการสื่อสาร ซึ่งเป็นกลไกที่ทำให้แผนการตลาดกลายเป็นผลงานจริง 3.1 การมอบหมายงาน มอบหมายตามความสามารถของผู้ใต้บังคับบัญชา ลดภาระผู้บริหารและเพิ่มประสิทธิภาพทีม ทั้งนี้ต้องมีการติดตามผลและให้ข้อเสนอแนะอย่างเป็นระบบ 3.2 การประสานงาน ออกแบบกระบวนการเชื่อมต่อระหว่างฝ่าย ปรับกระบวนงานให้สอดคล้อง เพื่อหลีกเลี่ยงความซ้ำซ้อนและความขัดแย้ง 3.3 การจูงใจ ระบบรางวัล เป้าตัวชี้วัด และบรรยากาศการทำงานที่เอื้อต่อการมีแรงจูงใจจะช่วยเพิ่มผลผลิตและยอดขาย 3.4 การติดต่อสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารภายในที่ชัดเจนและทันท่วงทีช่วยลดความผิดพลาดและสร้างการเข้าใจร่วมกันระหว่างทีม 4. การประเมินผลการทำงานทางการตลาด
Performance evaluation.
การประเมินผลเป็นขั้นตอนสำคัญที่เชื่อมต่อการปฏิบัติการกับการควบคุม เปรียบเทียบผลกับแผน วิเคราะห์สาเหตุ และกำหนดการแก้ไขปรับปรุงอย่างเป็นระบบโดยใช้ข้อมูลเชิงตัวเลขและเชิงคุณภาพประกอบกัน 4.1 เปรียบเทียบผลกับแผน What happened เปรียบเทียบยอดขายจริงกับเป้าหมาย เช่น ตั้งเป้า 10 ล้านบาท ขายได้ 8 ล้านบาท เพื่อระบุช่องว่าง 4.2 วิเคราะห์สาเหตุ Why it happened วิเคราะห์สาเหตุ เช่น สินค้าล้าสมัย โปรโมชั่นไม่ดึงดูด คู่แข่งรุนแรง หรือปัญหาช่องทางจัดจำหน่าย 4.3 การแก้ไขปรับปรุง What to do ปรับกลยุทธ์ พัฒนาสินค้า วางแผนการตลาดใหม่ หรือปรับช่องทางจัดจำหน่ายตามข้อค้นพบจากการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ยอดขายและส่วนแบ่งการตลาด การวิเคราะห์เชิงลึกประกอบด้วยการเปรียบเทียบยอดขายจริงกับเป้าในมุมสินค้า พื้นที่ และกลุ่มลูกค้า เพื่อหาแนวทางการปรับปรุง ส่วนการวิเคราะห์ส่วนครองตลาด ช่วยประเมินความสามารถแข่งขันขององค์กรเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรม จากกราฟสามารถเห็นช่องว่างระหว่างเป้าและผลจริงในแต่ละพื้นที่ ซึ่งใช้เป็นข้อมูลนำไปสู่การตัดสินใจด้านการกระจายและกิจกรรมส่งเสริมการขาย ส่วนที่ 2 การควบคุมการตลาด
Marketing controls.
การควบคุมการตลาดเป็นการติดตามและปรับให้การดำเนินงานสอดคล้องกับแผนและเป้าหมาย ประกอบด้วยการควบคุมการวางแผน การควบคุมกำไร ประสิทธิภาพ และคุณค่า เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าได้อย่างยั่งยืน
Planning control.
ติดตามความก้าวหน้าของแผน ใช้เครื่องมือเช่น PERT ต่อ Gantt เพื่อให้กิจกรรมเสร็จตามเวลาและงบประมาณ
Opportunity.
ต่อ Profit Control วิเคราะห์กำไรสุทธิ ตรวจสอบต้นทุนการตลาด เพื่อให้กิจกรรมมีความคุ้มค่าและธุรกิจยังคงมีกำไร
Efficiency control.
ควบคุมประสิทธิภาพของพนักงานขาย โฆษณา ส่งเสริมการขาย และช่องทางจัดจำหน่าย ผ่านตัวชี้วัดเชิงปริมาณและคุณภาพ
Value control.
ประเมินร่วมกันทั้งแผนการตลาด ผลกำไร และประสิทธิภาพ เพื่อดูภาพรวมคุณค่าที่องค์กรสร้างให้ตลาด สรุปและแนวทางปฏิบัติ การปฏิบัติการและการควบคุมทางการตลาดเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่ต้องเริ่มจากการจัดองค์กรที่เหมาะสม ดำเนินงานด้วยระบบการมอบหมายและประสานงาน ประเมินผลด้วยข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ควบคุมและปรับปรุงเชิงกลยุทธ์ หากขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง แผนการตลาดอาจไม่ประสบความสำเร็จ จึงควรผนวกการสื่อสาร การฝึกอบรม และการวัดประสิทธิภาพเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร จบการนำเสนอ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม